สวัสดีครับมาพบผมนะครับช่องมือใหม่ไก่ชนนะครับ ก็วันนี้มาให้ดูครับตัวเมียครับ ตัวเมียตัวนี้ก็เป็นตัวเมียที่ผม เอ่อนำเข้ามานะครับ นำเข้ามาจาก ซุ้มซุ้มหนึ่งครับ รูปร่างดีนะครับรูปร่างดีตัวใหญ่นะครับ หลังกำลังเอ่อ หลังกำลังกำลังใหญ่นะครับตูดใหญ่ครับ ท้ายใหญ่นะครับแข้งขาดีครับ ขนออกลำดำเขียวๆนะครับ ขนตรงปีกนะครับปีกเป็นเขียวๆเหมือนแมลงทับนะครับ ตัวนี้ก็จะจะไข่นะครับ เดินตูดห้อยนะครับ ตัวนี้เป็น ที่ผมเอามานะครับผมเอามาจากฟาร์ม ฟาร์มหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น ชั้นเหลนนะครับ ชั้นเหลนของกระทิงนะครับ พ่อเขานี่เป็นโชกุนอะไรศูนย์หกอะไรนี่นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมนำเข้ามานั้นทางเจ้าของเก่าก็ ติดกิ๊บปีกมาให้นะครับมีรหัสพร้อมนะครับมีชื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งฝั่ง ฝั่งพ่อฝั่งแม่มีให้มาให้ครบหมดนะครับ เขาให้มาในราคาที่ไม่แพงนะครับเพราะว่าเขาเห็นผมเพิ่งเริ่มต้นในการ ทำฟาร์มนะครับ เขาเลยให้ผมมาแบ่งแบ่งมานะครับเพราะว่าเขาได้ลูกไปแล้วนะครับได้ลูกประมาณสักคอกสองคอกนะครับ เป็นแม่ไก่ที่ตัวใหญ่นะครับลักษณะนะครับ โครงสร้างน่าจะดีนะครับ ตัวใหญ่กับหลังหลังกว้างนะครับหลังกว้างท้ายใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นข้อดีของไก่เชิงนะครับเฉพาะตัวเมียนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าตะเกียบ ตะเกียบชิดไม่ใช่ว่า ถ้าตะเกียบชิดนี่ต้องเป็นตัวผู้นะครับแต่นี่เป็นตะเกียบที่ต้องกว้างครับเวลาแบ่งไข่เวลาแบ่งออกได้ง่ายนะครับแล้วก็ไข่ก็ใบใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ความรู้นี้ผมก็ไปฟังเขามาอีกทีนะครับ ที่บ้านก็จะมีอยู่สองตัวนะครับที่เอา ที่เอามาจากที่อื่นนะครับ ก็มีอีกแม่หนึ่งก็เป็นไก่เชิงที่ตีข้อหัวนะครับเขาแถมมาให้นะครับเป็นไก่สาวอายุหกเจ็ดเดือนตอนนั้นนะครับ แล้วตอนนี้ก็มีลูกอยู่สองตัวนะครับที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับ ที่ลักษณะตัวใหญ่ๆนะครับนั่นนะครับนั่นคือแม่ไก่สาวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ อยู่มาเป็นปีนะครับก็อยู่กับผมมาปีหนึ่งนะครับ เคยมีมีลูกอยู่หนึ่งคอกนะครับพอดีแต่ว่าตอนนั้นประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ ก็ตายหมดนะครับ ช่วงนั้นฝนตกหนักครับ แล้วก็ตกหลายวันนะครับ ฝน เป็นหวัดนะครับ เป็นหวัด เป็นหวัดก็เหลืออยู่ประมาณสักสองสามตัวนะครับ พอเริ่มจะใหญ่นะครับ มองดูว่าจะรอดแล้วครับพอดีหมาที่บ้านมัน มันมันมันมากัดนะครับ ก็ตั้งแต่นั้นผมก็ยังไม่ได้ให้ฟักนะครับ พอมีไข่ผมก็เอามาเอามากินหมดนะครับ เพราะว่ายังไม่ให้ฟักครับเพราะยังไม่มี ไม่มีตังค์ซื้อข้าวโพดนะครับ แค่นี้ก็ข้าวโพดก็สามวันสอบสามวันสอบครับ ตรงนี้เป็นชั้นเลนนะครับ เราเราเอาเสื้อสายแล้วก็เอาโครงสร้างนะครับ ส่วนเรื่องการตีการตีนี่ก็ คือตอนที่ผมเคยเห็นนะครับ ที่ผมเคยเห็นตอนที่ผมเอามาใหม่ๆนะครับ ก็เป็นไก่ ตีตัวนะครับ แล้วก็ จะตีขึ้นหัวนะครับ ตีไล่ไปตั้งแต่ หน้าคอนะครับ ถึงหัวนะครับ ทีแรกผมก็ตกใจว่าเอ๊ะนี่เป็นปลาก่อยหรือว่าเป็นไก่ ไก่ไทยเชิงไทยครับ ที่ที่ตีหัวนะครับ แต่จริงๆแล้วผมว่าเข้าไปสักพักหนึ่งครับ พอตีไปสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จับตัวตีนะครับ ตีด้วยแล้วก็เอ่อ ตีเข้าหัวตีหัวนะครับ ไล่ตั้งแต่หน้ากระเพาะนะครับ ขึ้นคอไปตีหัวนู้นนะครับ อันนี้ผมก็พูดในสิ่งที่ผมเห็นนะครับ อาจ เอ่อ ผมเองก็ดูไก่ไม่ค่อยคาดนะครับ ไม่ค่อยชำนาญนะครับ ทีแรกผมก็ยังงงเอ๊ะเป็นปลาก๋อยทำไมไปตีหัวนะครับ ก็ไม่ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวเอามาผสมพ่อไก่ที่ ที่บ้านนะครับ ที่บ้านก็เป็นปลาก๋อยนะครับ ก็น่าจะเข้ากันได้ดีนะครับ เดี๋ยวไม่แน่นะครับ เดี๋ยวไม่แน่ผมจะเอาเอ่อแม่ไก่ตัวนี้นะครับ ผสมกับพ่อไก่ของผมนะครับ เป็นที่เป็นปลาก๋อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ผมทำคอกผสม ให้มีทุนทำคอกผสมอีกสักนิดหนึ่งนะครับ พอตอนนี้นะครับ ตอนนี้เอ่อปล่อยให้ ปล่อยให้มีไข่ได้ครับ แต่ว่าปล่อยให้ฟักไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ ปล่อยไก่ นะครับ ไม่ได้ขังไม่ได้ปล่อยทำธรรมชาตินะครับ ไม่ได้นั่นนะครับเวลามันผสมกันบางทีมันก็ หลายพ่อนะครับ มีทั้งไก่หนุ่มไก่อายุมากนะครับ เราทำให้เราไม่ไม่ทราบว่าเป็นลูกไก่พ่อตัวไหนนะครับ เดี๋ยวให้ผมทำคอกนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อจะเป็นคู่ๆแล้วก็เอาไว้เอาไว้ผสม นะครับ ว่าตอนนี้ก็เป็นนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ผมก็ปล่อย ให้หากินนะครับ ในบริเวณพื้นที่บ้านที่ว่างๆนะครับ ไม่ได้ขังนะครับ ก็จะมีขังก็ชุดที่ชอบออกไปข้างนอกนะครับ ตอนนี้ก็บายบายนะครับ ก็มาอยู่ร่ม เอ่อร่มต้นกฐินนะครับ ก็ตัวผู้ก็มีนะครับ มีหลายตัวนะครับ ก็อันนี้ก็เลยมาถ่ายนะครับ แม่ไก่ตัวนี้นะครับ แม่ไก่ตัวนี้ ถือว่าตัวใหญ่นะครับ ลูกไก่ของผมที่ที่มีอยู่นี่ แม่ไก่ตัวนี้มองจะใหญ่นะครับเอ่อหลังจะใหญ่บานดีนะครับ แต่อาจจะเตี้ยไปนี่เตี้ยเตี้ยกว่าไก่ของผมที่เป็นลูกไก่ที่บ้านนะครับ แต่ดูแล้วกับเนื้อหนังโครงสร้างนะครับ โครงสร้างน่าจะใช้ได้นะครับ เป็นไก่ที่ออกเขียวเลยนะครับ ขนปีกขนท้ายเอ่อ ขนตรง ตรงก้นมันนะครับ นะครับข้อเสียของไก่ที่เราไม่ยอมขังหรือว่าไม่จับใส่สุ่มนะครับ ไก่หนุ่มๆนะครับ นี่ครับ เวลามันควบนะครับ ควบตัวตัวเมียนะครับ เอ่อจะมีไก่ที่นั่นกว่าเขาก็จะ ไล่ตีกันบ้างอะไรบ้างวันนี้ตอนที่มันตกใจตอนที่มันกระโดดหนีนะครับ บางทีก็ไปเหยียบไม้บ้างเหยียบกระเบื้องนะครับบางทีเท้าเจ็บนะครับ มีหลายตัวแล้วครับที่ว่าเท้าเจ็บนะครับ บางทีวิ่งชน ชนกิ่งไม้ โดนตาบอดมั่งก็มีนะครับ แต่ว่าเราตอนเราจะขังก็ เราไม่ได้เอาไปซ้อมนะเอาไป ลองดูนะครับ มันก็เป็น เป็นการ ทำให้ไก่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ ถ้าว่าปล่อยแบบนี้มันยังแข็งแรงนะครับ แล้วสุขภาพดีด้วยนะครับ มันได้หาหญ้ากินนะครับ นี่ถ้าว่าไม่ติดโควิดนี่ผมก็ได้เห็นฝีเท้านะครับ ผมก็จะอัดคลิปมาให้ให้ดูนะครับ จะอัดอัด แต่ตอนนี้นะครับก็ ไม่ ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรที่บ้านเลยนะครับ ไม่มีการฝึกซ้อมไม่มีการ เลี้ยงแล้วนะครับ ก็เลี้ยงเท่าที่มีอยู่นะครับ ต้องรอให้โควิดเบาบางลงนะครับ ถึงจะเห็นผลงานนะครับ ใจหนึ่งก็อยากจะปล่อย จำหน่ายนะครับ แต่ทีนี้เรายังไม่เห็นไก่ของเรานะครับ ว่า ฝีเท้าแค่ไหนนะครับ ตั้งราคาไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเองขายไก่ถ้าจะขายไก่ก็ต้องขายได้ในราคาที่เรา ตั้งใจไว้นะครับ แล้วก็ผมเพิ่งเพาะเป็นปีแรกด้วยครับก็ยังไม่รู้ว่าไก่ เก่งขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ก็ลองผิดลองถูกอยู่นะครับ ถ้าได้ได้ดีก็โชคดีไปนะครับแต่ถ้าไม่ไม่ไม่ดีก็ไม่กล้าไปขายใครนะครับเสียชื่อครับ แม่ไก่ตัวนู้นไปแล้วครับ เจ็บขานะครับเดินเหยียบกระเบื้องมั่งเหยียบตอไม้มั่งตอกระถินนะครับผมพันเอาไว้นะครับ นี่ที่บ้านนะครับผมก็ฉีดยาไว้นะครับ ฉีดยายังไม่ขึ้นนะครับ ก็มีขึ้นบ้างนะครับนิดหน่อยตามหน้าถนนครับ ตัวนี้ก็ออกออกไปเล็มหญ้ากันหน้าถนนถนนนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยครับแม่ไก่ตัวนี้ครับ แล้วสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูไอ้ปลาดูนะครับ นี่ไก่หนุ่มเจ็ดเดือนนะครับสวยๆนะครับ นี่อยู่กันเป็นดงเลยฮะ ออกใกล้ๆเลยเอา นี่ตัวเมีย ตัวเมียลูกไก่ที่บ้านนะครับโตเป็นสาวแล้วแต่แก่แล้วครับขวบกว่าๆแล้วครับคุ้นนะพวกนี้ครับ นี่ตอนบ่ายๆนะครับรอเย็นๆรอเย็นครับรอกินข้าวกันนะครับ ตอนบ่ายๆก็มาแอบอยู่โคนไม้นะครับ เจ๊เอ๋ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ